สวัสดีครับ โรงงานครับผม มีปั๊มแฮนเดโล2แรงครับ 1,500 วัตต์ ท่อออก2 นิ้ว พุ่งแรงครับผม เป็นท่อนะครับน้ำใสสะอาด นี้ใช้แผง340โพลี6 แผ่นครับ ทำโครงสร้างครับผม
สามหลุมนี้ สาม
ไปดูแผ่นครับเบื้องแผ่นครับ 6 แผ่นครับ นี่ติดอยู่บ้านกกคอครับผม ใกล้ๆกับโรงเรียนสงวนครับผม คุณพ่อจะทำฟาร์มวัว สนใจมาเบิ่งงานได้ครับผม สอบถามราคาก่อนได้ครับผมช่างรักโซลาร์เซลล์ครับ 0828486346 ครับผม